สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรานิชโชควิสารพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพัทค่ะ ประสบการณ์ก็คือเวลาพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาก็จะแนะนำแล้วก็ให้รายละเอียดดีมาก คือพัทเป็นคนที่ไว้ใจคุณหมอ แล้วเราเชื่อมั่นในการที่เราอะ เลือกแพทย์คนนี้โดยตรงแล้ว เพราะฉะนั้นคุณหมอเขาพูดยังไงหรอกคือพัดไว้ใจอะคือเราเชื่อในผลงานที่เขามีแล้วเขาได้รับรางวัลการันตีอวอร์ดของประเทศไทย เป็นศัลยกรรมแพทย์มือหนึ่งพัดก็เลยเชื่อมั่น แล้วส่วนการพักรักษาคุณหมอเขาคือฟื้นไวจริงๆค่ะ ประมาณสักสิบวันพัดสามารถขับรถได้แล้วชอบเรื่องนี้มาก แล้วแผลสวยด้วยค่ะ คือช่วยเติมเต็มแบบเราใส่ชุดฟิตเนสเราไปลองชุดไหนคือทุก ทุกอย่างที่เรามีคือสวยโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยค่ะเลยโดยที่เราไม่ต้องซื้อแล้วก็เปลี่ยนสไตล์เลยคือแบบว่า ได้ใจมากๆ <laughs> คิดถูกมากค่ะที่ทำอยากจะฝากบอกว่าชีวิตคุณในการผ่าตัดของคุณน่ะมันมีอยู่แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราผ่าตัดเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะเรื่องงบประมาณอะไรเราเอาอวัยวะเข้าร่างกายเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ